ในคลิปวิดีโอนี้เราจะได้ทำการพูดถึงเครื่องมือในกลุ่มคัดเลือกอัจฉริยะนะครับ ก็คือ Quick Selection Tool กับ Magic Wand Tool โดยที่ยังมีคนค่อนข้างสับสนกันว่า การใช้เครื่องมือ สอง ตัวนี้มีความแตกต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือดังกล่าวนะครับ เครื่องมือในกลุ่มที่สามนะครับจะอยู่ตำแหน่งที่สี่นะครับใน Toolbar ทางด้านซ้าย ซึ่งจะมี สอง ตัวด้วยกันก็คือ Quick Selection Tool นะครับกับ Magic Wand Tool โดยที่มีคีย์ลัดว่า W นะครับสามารถสลับไปสลับมาระหว่างเครื่องมือในกลุ่มดังกล่าวนี้โดยการกด Shift กับ Keyboard Shortcut ก็คือตัว W นั่นแหละ Shift W มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับต่างก็มี Option Bar ที่ต่างกัน ดังนั้นเราจะต้องพูดกันทีละตัวนะครับ ตัว Quick Selection Tool หลังจากที่คุณคลิกแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานของมันก็คือ คลิกลากไปยังพื้นที่ที่คุณต้องการกำหนดพื้นที่การทำงาน เช่นผมต้องการสีแดงผมก็จะคลิกลากประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหัวแปรงเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ขนาด ดังนั้นเราก็ต้องมีเรื่องของพื้นที่ที่ทำการเลือกนะครับ ตั้งต้นก็คือขนาดของหัวแปรงปัดที่ใช้นะครับ เลือกตรงนี้นะ brush size นะครับ เลือกตรงนี้เพื่อกำหนด brush size ได้ brush size ก็จะได้เรียนในส่วนของ brush tool นะครับ เป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะฮะ มีคีย์ลัดในการเพิ่มหรือลดขนาดนะครับ ก็คือปุ่ม left หรือ right bracket ที่เป็นเหมือนปีกกาเหลี่ยมตรงบอใบไม้กับลอลิงในคีย์บอร์ดนะครับเขาเรียกว่า left bracket ก็คือตัวปีกกาซ้าย ปีกกาเหลี่ยมซ้าย แล้วก็ right bracket คือปีกกาเหลี่ยมขวานะครับ ตัว option เนี่ยก็จะมีแค่ สาม โหมดด้วยกันก็คือโหมดเลือกพื้นที่ใหม่ยกเลิกพื้นที่เดิมนะครับ โหมดเขาเรียกว่าโหมด add นะครับ add selection ก็เลือกพื้นที่ใหม่ไปผสมกับพื้นที่ที่เลือกไว้เดิมก่อนหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีการยกเลิกก็ Control D ใน Windows หรือว่า Command D ใน Mac นะครับ ส่วนโหมด Subtract นะครับ ก็เลือกพื้นที่ไปพื้นที่หนึ่งก่อน แล้วทีเนี้ยก็ใช้โหมดอันนี้เพื่อเลือกพื้นที่ใหม่ แล้วก็ไปลบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลือกพื้นที่ใหม่ไปลบพื้นที่ก่อนหน้าได้นี่นี่คือโหมดลบพื้นที่ก่อนหน้านะครับ การใช้งานของ Quick Selection Tool ก็จะยังมีอีก สอง อันก็คือ Sample All Layers นะครับสำหรับคนที่ต้องการทำงานแบบทะลุ layer เช่นต้องการว่าอยากจะเลือกพื้นที่ด้านล่าง แต่ว่าคุณกำลังอยู่ในพื้นที่ด้านบน และอยากเลือกทะลุผ่านมาหมดเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องหมายถูกที่ Sample All Layers ตรงนี้ได้นะครับ แต่นั่นแหละนะ คุณก็ต้องทำงานหลายๆ layer นะครับ ถึงจะได้เห็นผลของตัวนี้ผมไม่ได้ทำให้คุณดูนะนะครับ อีกอย่างผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตรง Sample All Layers ด้วยนะนะฮะกับ Auto Enhance นะครับ Enhance ก็เป็นการปรับค่าพื้นที่การเลือกเนี่ยให้เหมาะสมตามที่ โปรแกรมคำนวณได้ คือเส้นเขาจะปรับให้ เช่นถ้าเกิดผมเลือกพื้นที่สีแดงโดยไม่เปิด Auto Enhance ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการเลือกพื้นที่แบบด่างๆ แต่ถ้าเกิดผมเปิด Auto Enhance กับเลือกใหม่อะทำเครื่องเครื่องหมายถูกตรง Auto Enhance นะครับ มันก็จะทำการ detect โดยการคำนวณเพิ่มเติมพื้นที่ให้ด้วย เท่านั้นเอง คือเหมือนมันจะฉลาดขึ้น ทีนี้คุณก็ต้องไปเลือกเองว่าอยากจะใช้แบบไหนนะครับ ส่วน Select and Mask จะได้เรียนในตอนต่อไปเป็นการกำหนดค่าขอบให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น นี่คือการใช้งานของ Lasso Tool นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นเอ้ยไม่ใช่ Lasso Quick Selection ขออภัยอีกอันนึงเป็น Magic Wand Tool นะครับ Magic Wand Tool การใช้งานก็จะต่างกับ Lasso Tool แล้วก็มีออปชันให้เลือกหลายอัน เนื่องจากว่า Magic Wand Tool ใช้ลากไม่ได้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือจิ้มไปนะครับ มันก็จะเลือกพื้นที่ตามที่เราตั้งพารามิเตอร์เอาไว้ มี สี่ โหมดนะครับ ก็คือโหมด New โหมด Add to Selection นะครับ โหมด Subtract from Selection แล้วก็ Intersect with Selection นะครับ ไปดูเอาในบทความนะ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ตอนด้วยกันนะ มันก็มีโหมดเหมือนๆกันนั่นแหละนะครับ ตรง Sample Size นะครับ ขนาดของ Sample ก็แบบสามส่วนสาม ห้าส่วนห้า อะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับ เป็น point sample จะเป็นการเลือกปกติในการใช้ Magic Wand Tool จะเป็นการเลือกกลุ่มสีนะครับ เช่นถ้าผมผมคลิกไปเนี่ยกลุ่มสีที่ผมเลือกในบริเวณนี้มันก็จะอาจออกส้มๆ แดงๆ ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่ทำการเลือกจริงๆเนี่ยมันเลือกทั้งจอนะ ถ้าเอา anti อ่า anti อ่า con con contiguous ออกเนี่ยนะครับ อย่างผมคลิกเนี่ยมันก็เลือกทั้งจอ นี่คือ Magic Wand Tool แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกเฉพาะพื้นที่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกันเท่านั้นก็ทำเครื่องหมายที่ contiguous นะครับ ตรงนี้นะครับ anti alias ก็บอกไปแล้วเป็นการทำให้พื้นที่ที่เลือกมีค่าเรียบเนียนนะครับ ตรงตรง tolerance นะครับ tolerance เป็นเป็นช่วงสี เช่นถ้าเกิดว่าคุณเลือกพื้นที่สีส้มเนี่ยมันก็ก้ำกึ่งระหว่างเหลืองกับแดงใช่ไหม tolerance จะเป็นการเพิ่มช่วงค่าสีนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าต้องการให้กินพื้นที่กว้างเข้าไปมากๆ ก็เพิ่มตัวเลขนี้เข้าไปก็ได้ แล้วก็ sample all layer เป็นการเลือกพื้นที่ทะลุ layer เช่นถ้าเกิดทำหลายๆพื้นที่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทะลุมายัง layer ล่าง ทั้งหมดนี้คือการใช้งาน Quick Selection Tool กับ Magic Wand Tool ใน Photoshop ซี ซี นะครับ